สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี มื้อนี้อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง บ่ได้มาสามเขาเด้อพี่น้องมาเอาหญ้า เขียวเขียว เขียวเขียวงามงามๆนี่บ่แม่นหยังเด้อ <laughs> หญ้าหญ้า เบิ่ง กองโจโก้เจเกอยู่ ลกกองไว้ จักว่าหญ้าจักว่าเขาดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งอาหญ้าอยู่ ลุงกับป้าแสน วันนี้มาสามคน พ่อใหญ่อูดกับเฝ้าอุ้มบุญอยู่บ้าน ปอกหญ้าเตรียมปลูก เบิ่ง มีแต่กองหญ้าเลยค่ะ หน้ากระพูละถึงต้นกกมะม่วงพุ่นละ แต่ว่ามีแต่หญ้า มองเอาหญ้าออกแล้วก็คือจังไข่แน่งามแน่ อิหยังล่ะนั่น ของว่าง บ่ให้เคิกจากหน้าได้ บ่ให้ขึ้นทั้งโคกได้เนี่ยของว่างมากก็บ่มีเวลากิน ยากนะว่าแต่ว่ามันก็งามอยู่เด้อเนาะว่างนี่ เขางาม เขางาม คน พอได้ใส่เท่ากับสอ <laughs> ลกออกก็สิงามอยู่ แต่จะมีกำลังลกบ่ ทำไมจะลกแค่มือเดียวนี่ติ ต่างคนก็ต่างยาก แม่นได้มาอีกจักมือหนึงก็สิเป็นเติบติเนาะ นั่นเริ่มเมื่อยแล้วลุงชัยเริ่มเมื่อยแล้ว
ไปแล้ว
หว่านปุ๋ยแต่เช้าๆ <laughs> ใกล้สิได้เวลาพักแล้วติ
เอ้าแต่หมู่บ้านละหมู่บ้านสี่บ้านสี่ถุงเนาะ
ฮะ
ยัง
ว่านวานทีถุง
อืม
เออ
บ้านเดียวเดียว
ผู้ชายตัวเล็กๆนะคะ
เอ้า
<laughs> ตั้งผีงามเนาะ
งามตัวมันอันนั้นดี
มันแตกดีไหมเนาะแตกกอดีอยู่ค่ะว่ามัน
มันเป็นล่ำ มันเป็นล่ำเป็นกอดี
ถึกปุ๋ยถึกหยังก็สิงามขึ้นอยู่ เสียอย่างเดียวหญ้าหลาย
นี่อ่ะอันนั้นมันเกิดดีกว่านี้จักหน่อยของอันนี้มันบ่เกิดตั้งแต่ที่แรก
แต่ว่ามันพอดีได้ถ้าแม่นว่าแบบว่ามันบ่มีหญ้านี่มันสิพอดีห่างพอดีเนาะ
มันก็เป็นกอ
อืมเห็นข้าวดำเพิ่นบ่ข้าวดำเพิ่นบ่ได้ตัน
กอจุกุ
เพิ่นแนมเห็นน้ำได้ล่ะข้าวดำแต่ข้าวหวานนี่แนมบ่เห็นน้ำ
มันเป็นกอจุกุจิก
อืม
มวยมองไหนมัน
นี่จะพอดีถ้าแม่นเป็นถ้าแม่นว่ามันบ่มีหญ้า เบิ่งทางพุ่นเขียวซ้ำๆบ่แม่นหยังมีแต่หญ้าใบหญ้า ปุ๋ยกำลังหว่านเบ้อกองจุกูจะเกอยู่ เอาเบิ่งทางใด
อืมนี่ก็หา
อันนี้ก็ประเสน ประเสนประเสนย่านนี้หยังก็จะเอากระเป๋ามาผม
ฟังโทรศัพท์แต่ว่ามีไผไล่มาเลยเลย
ไปเถอะกิกกักโทรมาติ
หาการโทรมากเลย
โอ้หากักโทรมาบ่ได้เคิกแม่นบ่
เลย
บ่ได้คือ
เวิงมีแต่หญ้าเขียวอุ้มคุมอยู่
นี่มีแต่หญ้านี่นี่เขียวดำๆนี่หญ้าเด้อค่ะ
หญ้าหญ้า
อ่า ครับ
ได้เป็นโป้
ถุงมือก็บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
สองมือละมือแตกหมดแล้ว
บ่ได้ถุงมือมันดึงง่ายแต่เนาะ
ให้เรา
ถุงมือเฮาบ่ได้อันบ่ว่าแต่สิบ่ได้มาแล้วบ่ได้ซื้อมาเพีย ซื้อมาสองคู่
อืมนี่แต่หญ้าพี่น้องเอ้ย หญ้าต้นใหญ่ๆจ้ะมันเป็นต้นน้อยๆเด้พุ่นน่ะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันดึงง่ายถ้าโดนกว่านี้ดึงบ่ขึ้น
เออถ้าแม่นมันอยู่อีกจักหน่อยได้ปุ๋ยได้หยังหากเลิกลงไปใน
หากเลิกดึงบ่ขึ้น
ดึงหัวขาดเลยเหรอนี่
อืมเบิ่ง
นี่เป็นหญ้าต้นใหญ่ๆ
มีแต่หญ้า
มันก็มันก็อันพ่อเอาอยู่เนาะอากาศก็บ่ค่อยร้อน
เนี่ยบ่มี
แดดก็บ่มี ไปบ่แม่นเมื่อยละติ
แล้วแล้วไปกินข้าวเที่ยงแล
ไปหากินข้าว้เที่ยง
ว หิวแล้วหิวแล้ว
<laughs> กินข้าวเที่ยง เบิ่ง มองนี่ก็ มีแต่หญ้าถ้าลุกออกแล้วก็ แต่ว่าหม่องลุกออกแล้วคือจังเป็นแปลนๆมีแต่ต้นเขาแน่
ต้นเขาข้างล่าง
แต่ว่าวางวางนี่แหละมันหนาแห้งหญ้า นั่นช่วงกับช่วงว่างนั่นแต่ก็บ่ปานใดทางห่างๆ พุ่นไกลๆพุ่นก็บ่ค่อยมีปานใดดอกมีห่างๆ
พอแล้วครับ
วางนี่เขามันบ่เกิดแต่ที่แรกมันก็เลยมี
พอแล้วเดี๋ยวก็พอ
แค่นั้นนะ
เออเดี๋ยวไหนก็
อ๋อคิดดีอยู่
มันสิดึงง่ายบ่ล่ะทั้งพุ่น
ง่ายกันเหมือนเห็นมันกำลังมีงา
อืม ไปไปกินข้าวก่อน นี่ค่ะ
แล้วเตะเอามากินครับ
นี่แตง แตงโมแตงโมนะคะก็มีอันนี้ของฝากนะคะจากพี่เอสนะคะเป็นกุ้ง ขอบคุณพี่เอสนะคะแล้วก็ เป็นกุ้งเอามาฝากลุงกับ เอามาฝากยายกับอันปูเนาะค่ะ กับบ้านปูแล้วก็มีน้ำพริกนะคะ ไอ้อย่างก็เครื่องแกงเครื่องแกงเครื่องแกงไตปลานะคะ แพ็กมาผมเอามาฝาก อันนี้ก็เป็นยำนะคะ ยำ ไม่ค่ายยำมากมือเช้านี่ละ อัดใส่น้ำแข็งไว้ แล้วก็นี่นะคะ แคบหมูจากพี่เอสเอามากินกับส้มตำค่ะมันนี้ หลายอย่างแห้งจะได้จะไปเหมือน มาขนอีกรอบ ข้าวเหนียวนะคะ ไปก่อนพี่น้อง ผลไม้มาฝากคุณยายด้วยนะคะ คนเฒ่ากินข้าวหวานหวานกับบักนัด หยาดอุ่มมาอีกแล้ว ขอบคุณพี่แอดนะคะ ของฝาก ทั้งคนทั้งสร้างอิ่ม นู่นนะคะ เราจะไปนั่ง คุณค่ะ ไปนั่งสิ ใต้ต้นไม้เนาะค่ะ อืม
ข่อยนี่ผสมนั่น
พ่อครัว
อืม พอครัวหัวป่าหัวเถิกเถิก
โอ้ยโอ้ย
พ่อครัว
ของเรา
ดูฉันด้วยดูสภาพฉันด้วย
มาตำบักฮุงพี่น้องตำบักฮุง
แต่พวกหุงอยู่ทงอยู่ทาอยู่หน้าคือเก่านี่ล่ะอ่ะใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาล
อืมชูรสมักหลายแซ่บหลาย
อันนี้พริกพริก ใส่หลายเสียบหลาย
เออ อันบ่มักมัน
บ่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 
บ่แม่นย่ายอันนั้นดอกแดกเนี่ยพะนะข่อยมักชูรสพะนะ ไผสิว่าจังไดก็สร้างจะด่ามาเด้อพะนะ
ข่อยมาชูรสเด้
อือ
โอ้ย
น้ำปลาอีหยังล่ะ
น้ำปลาธรรมดาบ่แม่นที่พรสดอก
น้ำปลาขวดข่อยก็มีตัว ปลาร้าข่อยขวดก็มี
อืมอืมใส่หมดเลยค่ะ
ปลาร้าขวดก็มี
อืม
บักนาวนั่นบักนาวอยู่นั่น
ใส่ซอสเนี่ย
ข้าวก็มีก็มี
ส่วนอยู่นี่ตัวส่วน
บักบักนาวอันนี้ได้เลย นาวเป็น
นั่นแล้วบักนาว
มาของหน้าห้อง
เออ
บ่บักนาวพีเอส
บักนี่บักนาวเป็นคือบักนาวเทียน
อันเพิ่นเพิ่นเอามาจากกรุงเทพเพิ่นซื้อมาจากกรุงเทพเนี่ย
ต้นของเฮาต้นบ่ค่อยเป็นหน่วยนะ มันสิอันนั้นดี
หกสิบบาทก็ได้ตั้งหลายหน่วยละสองบาท
นี่ช่วงมันอันนั้นใส่
มาใส่นั่นเด่นนั่นซ้อนนั่นนั่น
ข้าวออกหลายอยู่ทางนู้น ของอะไรทางนู้น
บ่บีบแน่
ข้าวตัวออกหลาย
กระเทศใส่ละติ ใส่บะขามน้ำหนา
ใส่
ใส่สุยางสุแนวเอา
แต่ไปโหลดว่าข้าวเท่ากันดอกไม่มาจับ
มามาพี่น้องไปตาเสียบบ่
จะแซ่บนี่ละน้ำลายแตกจากๆอยู่โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บเบิ้งคุเล่คุเล่ อืมสีสันน่ากินมากเลยเดี๋ยวมะเขือเทศยังไม่ได้ใส่
ตาเสียบ จังสิละง่ายๆบ่ต้องเอาโคกมาเตรียมตะเครื่องมา
บ่หนักรถเอา
แต่ว่ามันก็แซ่บได้ล่ะเฮามาเฮ็ดกินเพราะว่า
เอาเมื่อย
ไม่เมื่อยเออ
ทั้งหมดนี่คือเฮาเมื่อยอันไหนก็แซ่บ
<laughs> เฮาเมื่อยเนาะ ถ้าถ้ากินเผ็ดๆมันก็แซ่บแต่ถ้ากินบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ
จวดจวดเลยล่ะนี่
อืม
ใส่บักหุ่งเอาบักหุ่งอันใส่จักหน่อย
ใส่บักหุ่งเฮิมน้ำผสมกัน
ไปโหลดไปโหลด
เออใส่ปลาโหลดสิกินหมดบ่
โอ้ยสิบ่หมด
ข้าวปุ้นมีบ่คือเห็น
โอ้ย
ใส่ผสมกันแล้วกระปุก
เขียง
โอ้ยบ่บ้านข้าวปุ้น
มีตัวนี้นั่นอยู่นั่นอยู่
สิ เออแม่นแม่น
ข้าวปุ้นก็มี โอ้ข้าวปุ้นนั่นลืมมามาอืม
ใส่ผสมใส่ผสม
อืมใส่ตอนนั้นน่ะ
แต่กินอื่นก็ได้ แต่กิน
แต่ถ้าเขาสับแล้วเขาก็ใส่ตู้เย็นไว้
แต่ผู้นั้นผู้นั้นเขาก็อันนั้นคือกัน
กับเขาก็หลายอย่างพี่น้อง
หมู่เขาเห็ดขายเขาก็อันนี้คือกัน
ใส่ตู้เย็นไว้มันจะกรอบ ใส่น้ำแข็งใส่ตู้เย็นมันจะกรอบ จะบ่อันนั้น
ใส่
บ่เอาถุงมือขยำมันบ่ต้อง เอาใส่ถุง
จะเอาถุงไปเอามาก็ได้
เออใส่ถุงยางขยำจังหน่อยมันเข้าเครื่อง
เดี๋ยวนี้น่ะ
นี่นี่นี่เอาถุงมะละกอนี่
มันจับยาก
จับยากอย่างถุงหูหิว
ว่ามัน
เออเทใส่กันเทใส่กันนั่นก็ได้ พ่อครัวหัวป่าเฮ็ดแล้วก็หากินแนวใหม่
ได้แล้วกินบ่ได้หากินแล้ว
น้องไปมันว่าลุงเฮ็ดแล้วหากินแนวใหม่ดีกว่า เพราะว่าลุงลุงนี่ลุงนี่สิเป็นคนเลี้ยงน้องปายกับน้องอาย
ตำแล้วกินบ่ได้กับหากินน้ำไม่ดีกว่า
ซ้ำซ้ำพ่อกับแม่อีกละคนหนึ่งอะเออลุงว่าแต่อาหารอันตำแล้วก็หากินแนวใหม่ดีกว่า <laughs> จักว่าแซ่บบ่แซ่บหากินแนวใหม่ดีกว่าโอ้เป็นตาแซ่บอยู่เด้อล่ะ
มันบ่แซ่บนะอุ้ยเบิ่งหลังมันน่ากินมากเลย
อืม ป้าดอยู่ตรงอยู่ท่าบ่มีโคกก็จังซี่ล่ะพี่น้องสบายเฮาบ่ต้องเอาโคกมามันยาก
อืม อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ซิมกันเด้อนี่เด้อซิมซิมซิม
อืมซิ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 ม
อืมเข้มพอดีแล้วแซ่บ
อืม
เข้มแน่จักหน่อย
เข้มได้จังได๋เจ้าใส่ปลาแดกกินมาเหมือนเนาะปลาแดกข่อยหลายมันตั้งน้ำปลาอีก
หัวใส่น้ำปลาอีกอืมเข้มแน่อยู่
น้ำตาลก็มีตัวของข่อยแหม
น้ำตาล
น้ำตาลใส่อีกจังหน่อย
น้ำตาลอยู่ของข่อยแหม
เอาชูรสชูรส
ขึ้นมาดีกว่าเนาะ
อืมน้ำตาลพอแล้ว
น้ำตาลข่อยก็มี
เอาอันนั้นใส่จักหน่อยบ่
อืมเออใส่อันนั้นลงอยู่
มันอันนั้น
เข้มจักหน่อย
มันเข้มข้นอืม มันเข้มข้น
น้ำตาลพอแล้วน้ำตาลหวานล่ะใส่ชูรสจักหน่อย
เอาหวานชูรสดีกว่าเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ
ใช่ไหมใช่หลายหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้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 
โอ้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 ถุงมันหัว
อืม
โอ้ยบรรยากาศก็ดีแห้งพี่น้อง
โอ้ลมบ่อยๆ
ลมแห้งแห้งอันเดิมมาเด้อ กับข้าวหลายอย่างนะคะอันนี้เทศนี่ละอัน นี่ยังก็ย่ำ
โอ้ตาแซ่บอีหลีแต่ผมนะ
อืมตาเสียบสีสันเสียบเร็วเท่านี้
อืมแซ่บแท้อ่ะ
เสียบเสียบพอแล้ว
แซ่บแล้ว
เจ้าก็ใส่ตัวนี้มัดใส่ปากเอา
มามาถุงเออมาตากไว้
ขยำจังสิบันเอาบักนาวออกงั้นบักนาวอยู่ในถุงมัน
ใส่น้ำตาลโอ้ยใส่บดอันนั้นน้ำปกติขันใส่อันนี้สิบ่ใส่
ใส่หยัง
บ่ใส่น้ำปลา โอ้โอ้
อืมพอดีพอดีเสียบอยู่
แซ่บเลย
อืมเสียบแล้ว
แซ่บอีหลีตัว
กินกับแคบหมูพี่แอดนะคะขอบคุณพี่แอดนะคะแคบหมูอร่อยอร่อยนะคะกินกับตำบักเนาะ
อืม แซ่บอีหลีเข้มข้น
เออแซ่บเข้มข้นแห้งแซ่บจำซื้อน้ำลานพุ่นละเพราะว่าซื้อน้ำลานที่เขาสิได้กินมาถึงนี่มันก็จืดหมดแล้ว
อืม แซ่บแซ่บแซ่บอ่ะ
อืมโอเคเอาเทตัวนี้ออกแน่น
มาเอามามาวงกลางเลยเอาแม่ไปมาวงกลาง
กินกินข้าวตัวนี้เลยมันบ่
เออนั่นนะ
ไม่ต้องอันนี้ยากเนี่ยมันจะค่อยล้าง <laughs> อาจสิหกหกแน่จักหน่อย กินบ่หมดดอกเนี่ยกินหลายโพดเลย เตรียมมาผม กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ่แซ่บก็หากินแนวใหม่เด้อ